มันเหมือนเป็นการเก็บความทรงจำครั้งสุดท้ายแต่แม่งสดใสขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเออมันมีความขัดนิดนึง แต่ว่ามัน
ทำได้
มันได้โอเคดีใจมาก
อ่าพูดเหมือนแปลให้ฟังเฉยๆไม่ได้แบบมีความรู้สึกหรือความแบบความรู้สึกจากคำนี้มาแต่ก่อน
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นวันที่เราจะไปออกกองถ่ายซีรีส์กับรุ่นพี่เอกฟิล์มปีสามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงสิบเก้านะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าคณะกำลังกินข้าวอยู่ นัดกันเจ็ดโมงไม่รู้ว่าจะได้ออกจากที่นี่เท่าไหร่นะ เราจะไปถ่ายอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มาดูกันว่า เราจะเจออะไรบ้างในกองแล้วก็ปัญหาหน้างานจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ไป โอเค ตอนนี้เราก็กำลังขนของนะฮะ เพื่อจะไปขึ้นรถอ๋อสภาพ ผู้กำกับเรามาแล้ว
แต่เช้าเลยเหรอเอาแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่ มันต้องเป็นผมต้องถ่ายให้เสร็จอะวันเนี้ย
โอ้โหแต่เช้าเลย
ใช่ครับ
เอาสายนิดเดียวเอง
วันนี้รู้สึกยังไงครับผม ความพร้อม
ความพร้อมก็ที่สุดแล้วฮะ
เด็ก
เพิ่งมาถึงไง
ออนออนโลเท่าไหร่นะฮะ
เอ่อเจ็ดโมงครึ่งไม่กี่โมงแล้ว
เจ็ดโมงห้าสิบ
นิดเดียว
แต่ว่าไปสกินไปกินกาแฟไหมผมว่ากำลังจะไปซื้อกาแฟเนี่ย
เพิ่งซื้อไปป๋องหนึ่งไง
เออเหรอผมว่าจะไปเอาไปซอนเนี่ย
ไง
เจ็ดเอาโฆษณาปะเนี่ย สปอนเซอร์เขาปะเนี่ย
สปอนอะไรไม่สปอน
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่สปอน
เฮ้ยไม่กล้องไม่โฟกัส
ค่ะวันนี้นะคะเรามาที่ศาลกวนอูเต็กกาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์รอถ่ายนะคะ ไปดูนักแสดงกันเลย
โอ้ยไม่ใช่อันนี้คนไม่ใช่ พีดีพีดีเคเคตึงอ่ะ ตึงครับ ตึงมาก
เสียงพานิดอะไร
แล้วที่ตะกี้ dialogue ยังไม่จบนะ
สถานการณ์เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ก็คือ ดูแบบยากนิดนึง เพราะว่าเสียงไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็อารมณ์นักแสดงชัดเกินไป ซึ่งเราไม่อยากได้ชัด ใช่
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวขอเป็นเดินยาวเลย อาจจะต้องแบบ
นี่คือผู้กำกับของเราครับ
นี่นะคะ แล้วก็ขออนุญาตใช้เสียงเป็นที่เรียบร้อยสำเร็จแบบสำเร็จจริง ๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าซีนสุดท้ายที่ว่าขออนุญาตใช้เสียงแบบทุกทุกอย่างละเราจะได้ซีนนี้หรือเปล่า เราไปดูกันเลย
กันเลย
ครับตอนนี้เราก็ถ่ายโลนี้เสร็จแล้วนะครับก็เรากำลังจะย้ายโลไปที่ เขื่อนลำปาวนะครับผม ก็ เปล่าผู้บ่าวแต่ไทยมาเจอเฮ้ยไปครับไปเจอกันเลย
เธอทำร้ายหัวใจ
เฮ้ย ตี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 
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ
ตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยครับ location ที่สองของวันนี้ โอ้ยถ้าไม่คิดว่าเป็นคะแนนเนี่ยไม่ทำเลยนะเนี่ย
ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิต เหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้สัมผัส เป็นคำพีร์ คือกวี ที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ตอนนี้เราก็กำลัง พักกองกินข้าวนะครับ
สั่งมากินสองเลยเนาะน้ำมาลงนะ
มันมืดว่ะ
นี่เห็นกูไหม
ตอนนี้นะครับเราก็เป็นช่วงที่เรานั่งดู เพราะเราไม่มีหน้าที่อะไรแล้ว เพราะเรา ไม่ได้ป่วนอะไรแล้วนะฮะ ก็ ถ้าคนดูแค่นี้ก็น่าจะเป็น footage บรรยากาศในกองนะครับ อาจจะไม่มี story ผมเท่าไหร่เพราะ เป็นคนอยู่หลังกล้องครับ และสุดท้ายขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ
มีดินมีน้ำป่าเป็นตำรา มีเธอและฉันพึ่งพากันไป เธอคือรอยเท้า